จะเริ่มถามก่อนหรือยังไงดีฮะมีคําถามมาก่อนไหมพร้อมนะครับเชิญครับอาจารย์ครัคอบอาจารย์มองทิศทางการบวกเลือกนายกที่จะเกิดขึ้นมวันที่13นี้มองว่ามันจะผ่านไปได้ได้วยความราบรื่นมไหมครับจากมิคโคฟคือผมคิดว่าถ้าดูจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการเลือกประธานสภาผู้แทนเนี่ยนะครับในส่วนของออตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับพักพักหนึ่งของทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งรัฐบาลเดิมคือรลวงไทยสร้างชาติ ก็มีการเสนอ,อคุณวิทยานะครับมามาแข่งใช่ไหมครับทำให้เราพอจะเห็นทิศท,ทางได้ว่า<ม>ในวันเลืออนในมงตรีนะครับถ้าเป็น13มกราคมตามที่ได้มีการแจ้งไว้เนี่ยนะครับก็คงจะทํานองเดียวกันนะครับคือก็คงจะมีการเสนอชื่อนะครับคนอื่นมาแข่งกับคุณพิธาลิม้มเจริรัตน์นะครับที<ม>นี้ประเด็นก็คือว่า,าในการ เลือกยนรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะตามบทเฉพาะการเนี่ยมีสวมาร่วมเลือกด้วยถ้าหากเป็นระบบรัฐสภาปกตินะครับก่อนหน้ายึดอำนาจยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดหรือหลังจากที่สวชุดนิ้เร์กละในเดือนพฤษภาคมปีหน้านี่นะครับการที่มีพักการเมืองพักหนึ่งเขารวมเสียงได้เกินครึ่งนะครับพักอันดับหนึ่งพักนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นนายกอยู่แล้วนะครับสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยออกจะมากเกินไปสักหน่อยด้วยซ้ำเข้าฝ่ายค้านเหลือร้อยแปดสิบแปดเสียง ใช่ไหมครับคือมันเข้มแข็งจนเกินพอในการเป็นรัฐบาลน,นะครับขณะเดียวกันก็ไม่ได้เข้มแข็งมากเกินไปเพราะว่ามีถึง8ปดพักนะครับเพราะมันก็ต้องมันก็ต้องมีการถ่วงมีการดุนกันนะครับกับในในพักร่วมรัฐบาลกันเองด้วยนะครับไม่ใช่พักอันดับหนึ่งทำทุกอย่างได้ซึ่งถ้าเป็นปกติก็เดินหน้านะครับมีรัฐบาลใหม่ไปแล้วแต่ที่ไม่ปกติเพราะมีสวนะครับซึ่งกติกาคือต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งนะครับตัวเลขขณะนี้ก็ต้องได้3ามร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะเข้าใจว่ามีสสหายไป2คน ใช่ไหมครับหนึ่งหรือสองคนนะตัวเลขเมากึ่งหนึ่งขนาดนี้คือสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเออ่ซึ่งอาจจะขึ้นลงอีกหน่อยอาจจะมีลงมาได้อีกถ้าหากสอจำนวนจริงไม่ถึงนะครับขณะนี้ต้องรอต้องดูว่าตัวเลขล่าสุดเป็นเท่าไหร่แต่ถ,ถ้าเกิดตัวเลขเออ่ขาดเป็นหนึ่งหรือสองเนี่ยนะครับจำนวนเสียงที่ต้องการคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนะครับถึงจะเป็นนายกได้นะครับ,เ,รรนะรบเออ่ถ้าหากว่าเราเออ่ดูจํานวนโดยหักเอาคุณอาจารย์บรรณอ ประธานสภาผูพพ้แทนออกไปแล้วก็สอส,อสอพักเก้าไกลคนนึงออกไปก็คือ310ก็แปลว่าขาดอีก65เสียง65เสียงเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะได้มาจากส,สอวอความจริงถ้าหากว่าปล่อยให้บวชกันตามปกติพูดตรงๆคือถ้าปล่อยให้ฟรีบวชไม่มีใครมากดปุ่มหรือสั่งห้ามเนี่ยใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่า65เสียงมันไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงอะที่จะที่จะบวชถึงได้ นะครับตอนนั้นผมก็เลยเห็นว่าสิ่งที่ควรจะเกิดคือคือเราควรจะให้สบท่านท่านฟรีบวตนะครับจะมีใครก็แล้วแต่ที่สามารถมาบอกสวให้บวอย่างนั้นอย่างนี้ได้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นนะครับเพราะรัฐธรรมนูญมาตราร14เนี่ยก็บัญญัติว่าสสและสวย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยนะครับไม่ตกอยู่ใต้อานัตแห่งความผูกมัดหรือการสั่งการของใครใช่ไหมครับ ทีนี้ไอาการที่เป็นผู้แทนปวงชนเนี่ยนะครับแม้ว่าสอบอจะไม่ได้มาจากปวงชนเลือกเหมือนสอสอนะครับแต่ว่าก็ยังพอเป็นตัวแทนปวงชนได้ถ้าหากฟังเสียงของปวงชนชาวไทยแต่ถ้าหากว่าท่านไม่ได้มาจากปวงชนชาวไทยและตอนใช้อำนาจก็ไม่ฟังเสียงปวงชนชาวไทยนะครับก็จะไม่อาจจะสามารถเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยกติกาขอประชาธิปไตยระบองสภาเนี่ยนะครับภาคอันดับหนึ่งรวมเสียงได้เกินครึ่งเป็นนายกนี่คือกติกานะครับถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีสภาผู้แทนเกิดเขารวมไม่ได้ขึ้นมาถึงครึ่งนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่นี่เขารวมได้แล้วนะครับและแม้ว่าท่านจะมีบทบาทนะครับในการคัดกรองด้วยว่าเอ้ยควรเลือกไม่ควรเลือกก็มีเหตุเดียวนะครับคือมีคุสมบติต้องห้ามนะครับเพราะตามกติกาคือการโหวตเลยคือโหวตเลือกจากคนไม่มีคุสมบติต้องห้าม นะครับดังนั้นเมื่อถึงต,ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยการจะไม่เลือกด้วยเหตุว่ามีุณสมัยต้องห้ามก็ต้องมีหลักฐานนะครับข้อมูลที่ชัดเจนไม่ใช่เป็นการกล่าวโดยลอยๆนะครับในข้อนี้เองมันก็จะเกี่ยวข้องกับกอกรนะครับเพราะกกตท่านแถลงเอาไว้ในหลังเลือกตั้งใช่ไหมครับว่าจะดำเนินคดีนะครับกับพิธาพิมพ์เตอรลักษณ์นี่นะครับด้วยมาตรา151ของพรปเลือกตั้งสส นะครับไอ้มาตาหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันคือผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าขาดคูสมบัิแล้วยังมาสมัครรับเลือกตั้งไว้ง่ายคือจะผิดก็แต่เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าขาดคุณสมบัติแล้วยังมาสมัครนะครับแต่เรื่องนี้ในเมื่อไอการถือุ้นสื่อมวลชนเนี่ยนะครับไอทีวีเป็นสื่อหรือไม่มันจะมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับแล้วก็ปรากฏหลักฐานมาว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรายงานกนารประชุมที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับข้อได้จริงนะครับเอาไว้ง่ายคือไอทีวีไม่ได้มีการดำเนินกิจการใดๆรายได้จาก จากการประกอบการนะครับในทางอื่นนอกจากดอกเบีย้ยเงินลงทุนก็ไม่มีใช่ไหมครับการที่ท่านจะใช้หลักฐานตรงนี้มาดําเนินคดีเนี่ยนะครับผมว่าจําเป็นต้อง,งดาเนินการให้ครบถ้วนก่อนหน้าวันเลือกตั้งก่อนหน้าวันเลือกนายงตรีนะครับตามมาตรา4 3ของพรปคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับวรรคหนึ่งมาตรา4 3บอกว่าต้องให้ผู้ถูกกล่าวหารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมทั้งได้ทราบหลักฐานด้วยนะว่าท่านมีหลักฐานอะไรถึงจะไปกล่าวหาขอเช่นนั้นเพราะนี่คือคดีอาญา แล้ววักสองครับต้องเปิดโอกาสให้เข้ามามาแก้ข้อเก่าขั้นตอนนี้กรกะตยังไม่ทําเลยมีแต่ถแถลงข่าวนะครับว่าตั้งข้อหาแล้วก็ปล่อยให้คาไว้แบบนี้นะครับราวกับเหมือนกับให้ต้องมลทินเอาไว้คือข้อที่คนจะคอรหาได้ว่าเหมือนกับมาทําให้ทางสวท่านที่ไม่อยากโหวตให้จะได้มีข้ออ้างว่าเห็นไหมไม่เป็นไปตามร้อยหกสิบเพราะขาดคุณสมบัติใช่ไหมครับเรื่องนี้เพื่อความเป็นธรรมนะครับกรกะตท่านต้องเปิดโอกาสให้ คุณพิธาซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องควรไม่ควรนะครับกกตต้องทําตามมาตรา4 3แล้วต้องทําก่อนหน้าวันเลือกนายกัฐมนตรีด้วยเพราะนี่ไม่ใช่มาตรา151่งทหนนือคดีกับสสหนึ่งคนนะฮะแต่คือกับว่าที่นายกของพรรครนดับหนึ่งซึ่งจะเสนอชื่อกันในวันที่13บกรกฎาคมเห็นนะครับนส่วนล่าสุดทางกรกตเองก็เลื่อนการตรวจสอบกรณีของคุณพิธาไปอีก15วันตรงนี้จะส่งผลกระทบอะไรกับเลื่อนไปก็แบบว่าเลย13บกรกฎาคม มันก็ยังมีวันอื่นที่คือตอนที่ท่านถแถลงเนี่ยท่านถแถลงว่าท่านดำเนินคดีแล้วท่านก็ปล่อยคาไว้อันเนี้ยผมคิดว่ากรกตกำลังมีปัญหานะครับในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะมาตรา43นั้นชัดเจนว่าต้องเปิดให้ผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงแสดงหลักฐานโต้แย้งนะครับท่านจะเลื่อนไปเฉยๆให้เลือกตั้งนายกเสร็จให้เรื่องยกเสร็จก่อนเนี่ยเท่ากับว่าท่านทําให้่านายกรเขามีมลทินนะครับมีไม่มีก็ให้เขาได้ให้ ครบถ้วนแล้วสวก็พิจารณาบนพื้นฐานตรงนี้ว่ากรกตมีหลักฐานอะไรแล้วพิธามีฐานหลักล้านอะไรแล้วสวก็พิจารณาจากตรงนี้แล้วตอนนี้มันเหมือนกับหลักฐานจากกรกตก็ไม่รู้ว่าคืออะไรรู้แต่ว่าจะดำเนินคดีหลักฐานหักล้างก็ไม่เปิดโอกาสให้หักล้างอันนี้ไม่ดีเลยนะครับต่อก,กรกตเองสุดท้ายอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับเสียงที่จะเติมมา65เสียงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปคาดหวังนะครับแค่จากสว สอสอเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็จะมีจํานวนหนึ่งทําไมครับเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของพิธาลิมจูลรัตหรือว่าพรรคเก้าไกลแต่คือหลักการของประชาธิประยระบบรัฐสภาไม่ว่าพรรคใดนะครับที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งร่วมเสียงได้เกินครึ่งนะครับเขาก็มีย่อมเป็นความชอบธรรมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามวิถีทางที่ผ่านการเลือกตั้งและชนทามติมาจากประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะมีการโหวตนะครับ คุณพิธาจะได้สิทธิี่มากกว่าหนึ่งครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับแล้วการโหวตเรื่องนายกนีไม่เหมือนกับการโหวตเรื่องประธานสภาเพราะว่าเป็นการโหวตโดยเปิดเผยนะครับกอไก่เึงของนต้องพูกแล้วก็จะมีการให้ขอให้สสในโหวตก่อนกอไก่เึงของน้องพูกก่อนเพื่อให้ทราบว่าผู้แทนปรงชนเสียงข้างมากเข้ามาทางไหนและเป็นข้อมูลที่สาบอในการพิจารณาในการโหวตใช่ไหมครับผมผมผมเรียนว่าถ้าหากรอบแรกไม่ได้เนี่ยก็จะมีรอบสองนะครับทีนี้ รอบสองเนี่ยการเติมให้ถึง3 7 6 3 7 5ขอโทษ375คนนี้นะครับก็อาจจะเติมจากพักอื่นนะครับหรือพักซึ่งเป็นฝั่งรัฐบาลเดิมได้ด้วยใช่ไหมครับทีนี้พักฝั่งรัฐบาลเดิมพักไหนละครับจะถูกมองก่อนก็จะมีพักปฏิป,ปัติอาจจะเป็นภูมิใจไทยด้วยใช่ไหมครับถ้าหากว่าสองพักนี้นะครับจะต้องเข้ามาเติมต่อเมื่อได้ตําแหน่งในในในรัฐบาลน,นะครับความเสียหายมันก็เกิดกับสองพักนี้ด้วย ถูกไหมฮะเพราะมันกลายเป็นว่ามายกมือให้เพราะได้ตําแหน่งงนั้นผมก็เข้าใจว่ามีโอกาสมากที่สองพักนี้เนี่ยเขาก็จะคิดในหลักการดังที่ว่าไปนะครับนี่ไม่ใช่การโหวตให้กับพิธาหรือก้าวไกลแต่คือหลักการของประชาธิปไตยระบบสภาโหวตให้กับพักอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพักใดนะครับแล้วผมผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยจะมีการปล่อยฟรีโหวตที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ จะตัวเลขจะไปถึงนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าที่แน่ๆอย่างที่บอกนะครับก็จะมีการเเป็นไปได้มากว่าจะมาจากลมไทยสร้างชาตินะครับที่จะมีการเสนอว่าที่นายกมาแข่งนะครับแล้วแต่โอกาสจะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยไม่มีนะครับทำไมฮะเพราะว่าพรรคอื่นที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับเขาไม่เอาเรื่อง เสียงข้างน้อยขาดภูมิใจไทยขาดป,ปิปัติไปก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับแล้วบจะบนมากท่านก็ไม่เอาเสียงข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรอกอย่างมากก็จะเป็นเรื่องของการที่ทําให้สวท่านที่ไม่อยากเลือกพรรคอันดับหนึ่งนะครับมีเหตุผลในการที่จะไม่เลือกเพราะถ้าหากมีม,มีมีผู้ถูกเสนอชื่อแค่คนเดียวมันจะกลายเป็นการไม่ เห็นชอบกับเสียงที่มาจากเสียงข้างมากของประชาชนแต่ถ้ามีคนนึงเท่ากับได้เลือกไงใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เห็นในวันนั้นนะครับซึ่งถ้าหากโบวถ์ซ้ำไปซ้ำมาแล้วคุณพิธาก็ไม่ได้สักทีมีพรรคด้วยไทยเองก็มีความชอบธรรมมากพอแน่นอนครับเพราะเป็นเพราะเป็นเพราะเป็นเป็นเป็นกติกาของระบบวุฒิภานะครับที่ไม่ได้เขียนไว้ในธรรมนูญตรงไหนเลยนะครับพรรคอันดับหนึ่งได้สิทธินะครับในการตั้งคณะรัฐบาลถ้าตั้งไม่สำเร็จก็อันดับสอง แต่การที่พรรคเก้าไกลนะฮะจะได้สิทธิในการเสนอคุณพิธามากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ชอบทำทำไมฮะถ้าหากเป็นระบบรัฐสภาปกติมีแค่สอสอเนี่ยครั้งเดียวจบนะครับไม่มีครั้งที่สองถูกไหมฮะเพราะเสียงของของว่าที่นายกคนนั้นเนี่ยไม่ถึงครึ่งแล้วในสภาผูแ้แทนแต่นี้เนี่ยเสียงเกินครึ่งไปตั้งเยอะแต่เป็นไม่ได้เพราะขาดเสียงสอวอใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเป็นระบบไม่ปกติเช่นนี้เนี่ยนะครับคือเป็น เป็นรัฐบาลแล้วได้เสียงเกินครึ่งแต่เป็นไม่ได้เพราะขาดเป็นยกไม่ได้เพราะขาดเสียงจากสาวใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาที่ต้องได้สิทธิในการโหวตครั้งที่2ซึ่งท่านประธานวันนอก็ได้บอกมาแล้วว่าต้องมีน้อย2ครั้งทีนี้ถ้าหากไปถึงสองครั้งเลื่องจะมากกว่านั้นก็ไม่ทราบได้แต่อย่างน้อยสองครั้งแล้วถ้ายังไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันถึงจะมาถึงพักอันดับ2คือพักเพื่อไทยซึ่งถ้าเกิดมาถึงพักอันดับสองแล้วจะมีความเป็นไปได้นะที่พักเพื่อไทยอาจจะ หรือพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลใหม่ดึงภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเข้ามาเพื่อให้เสียงมันเกินผมคิดว่า,วาเนื่องจากว่าพักเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับในช่วงแรกก็มีความเหมือนกับไม่ชัดเจนช่วงสุดท้ายก็ประกาศชัดเจนว่าเขาก็จะไม่รวมกับพักอีกฝั่งหนึ่งคือพักพลังประชารัฐใช่ไหมครับก็มีการประกาศมาดังนั้นเนี่ยอยู่ดีจะไปรวมสลัดเก้าไกลแล้วไปรวมกับพลังประชารัฐเลยเห็นจะไม่ได้นะครับคือมันต้องเรียกว่า แปดพักเนี่ยพักเพื่อไทยก็ได้ลองแล้วจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินหรือคุณแพรทองทางชนินวัฒน์ก็ยังไม่ได้สามเจ็ดห้านี่แหละถึงจะมีสูตรอื่นได้นะครับดูดีจะข้ามขั้นไปมีสูตรอื่นเลยเนี่ยผมเกรงว่าพักเพื่อไทยจะเจอกับปัญหาใหญ่นะครับผมเข้าใจว่ามันไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นหรอกครับมันคงไม่พ้นอยู่ในแปดพักนี้นะครับเพราะว่าถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรที่จบลงไปเนี่ยนะครับการที่ประธานสภาผู้แทนเป็นอาจารย์รรณเนี่ยก็มีทาให้โอกาสของพรรคอันดับหนึ่งจะเป็นนายกก็มีมากขึ้นทาไมครับเพราะพรรคอันดับสองเขาไม่ยอมนะครับที่จะให้ตําแหน่งที่จะให้ตําแหน่งน,นี้กับกับพรรคอันดับหนึ่งคือตัวเองยอมที่จะไม่ได้แต่เขาไม่ให้พรรคอันดับหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือพรรคอันดับหนึ่งเขายอม แล้วผลลัพธ์คือก็ทาให้พรรคกนลับสองต้องถูกผูกมัดกับพรรคกำลัหนึ่งที่ที่แนบแน่นมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะเหมือนกับว่าพรรคก้าวไกลเขายอมเพื่อไทยไปแล้วครับงั้นดังนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็ต้องยอมเก้าไกลมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นการโหวตอย่างน้อยสองครั้งนะครับอาจจะจบครั้งที่หนึ่ 1, งครั้งที่2ก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพรรคเพื่อไทยอยู่ดีจะเปลี่ยนขั้วย้ายข้างเปลี่ยนสูตรเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นอกครับมันต้องถึงขนาดที่ว่าเพื่่ออไไไททยเงก็ํามด้ นะครับเพราะเพราะว่าพักเพื่อไทยเองก็ได้ประกาศก่อนจะตั้งใช่ไหมครับในโค้งสุดท้ายว่าว่าว่าเขาก็จะอยู่ทั้งฝั่งประชาธิปไตยใช่ไหมครับแล้ว14พฤษภาคมเนี่ยมันไม่ใช่ชนะของพรักเก้าไก่นะครับแต่เพียงพักเดียวนะครับในเมื่อพอพักเพื่อไทยก็ประกาศว่าไม่รวมกับพักอีกฝั่งหนึ่งก็แปลว่าการเลือกที่เกิดขึ้นคือ พรรคฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้งนะครับนั้นชัยชนะ25ล้านเสียงเนี่ยเฉพาะสองพรรคนี้นะครับมันคือชัยชนะของฝ่ายค้านที่ประชาชนเขาประสงค์จะเป็นรัฐบาลบ้างนั้นอยู่ดีจะไปเปลี่ยนสูตรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่ทําได้นะโอเคมครับขอบคุณครับ